วันนี้แม่น้องมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ติดตามชมในคลิปค่ะ ลดสิว ผิวใส ของดีๆในครัวเรือนค่ะ อุ๊บ อยากรู้ตามไปดูในคลิปค่ะ พอดีช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้เราใส่แมสออกไปด้านนอกแล้วนะคะ แล้วแม่น้องเกิดมีสิวขึ้นมาค่ะ ต้องรีบมาทำคลิปค่ะ เพราะปกติแล้วแม่น้องเป็นคนไม่ค่อยมีสิวนะคะ จะเป็นคนหน้าแห้ง คำว่า T-zone คือเหมือนตัว T อะค่ะ ด้านนี้จะมันนะคะ ข้างๆเนี่ยจะเป็นคนผิวแห้งนะคะ ปกติแล้วสิวเนี่ยจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ จะเห็นว่าถ้าเราจะเป็นสิวเราจะรู้สึกว่ามันจะมีอาการเจ็บนะคะ บริเวณที่จะเป็นสิวขึ้น แล้วก็จะมีสีแดงๆขึ้นนะ ตรงนี้ค่ะ นี่สิวจะขึ้น วันนี้แม่น้องมีตัวช่วยที่จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ มะนาวนี่เองเนี่ยเป็นสุดยอดความสวยในครัวของเราเลยนะคะ ที่เราหาได้ง่ายๆเลยนะคะ คนเนี่ยเห็นสิวจะขึ้นเนี่ยบางคนจะไปซื้อครีมทาสิวนะคะ ไม่ให้สิวขึ้นนะ แต่แม่น้องเนี่ยมีตัวนี้ช่วยตลอดนะคะทาแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งช่วงนี้นะคะ จะบีบก็ได้ค่ะ หรือใส่ cotton bud ก็ได้นะคะ ถ้าบีบแล้วใส่ cotton bud ทาก็ได้ แต่ถ้าขี้เกียจมากๆนะ ช่วงไหนขี้เกียจมากๆ ฝานแบบนี้เลยค่ะ บีบให้น้ำมะนาวออกมานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ กระเด็นเข้ากล้องหมดแล้วค่ะ แล้วก็ทาเลยค่ะ ก็ปล่อยทิ้งให้แห้งค่ะ วันหนึ่งถ้าว่างนะคะ ทาสัก สามถึงสี่ รอบก็ได้นะคะ ไม่ต้องล้างน้ำนะ ทิ้งไว้เลยค่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวสิวเนี่ยจะค่อยๆยุบไปค่ะ ช่วงแรกถ้าสิวเนี่ยเริ่มจะขึ้นเป็นหนองนิดๆนะคะ อาจจะเป็นน้ำสีขาวๆข้างบนเนี่ยจะแสบนิดนึงนะคะ ช่วงทานะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามต่อนะคะ ว่าสิวจะขึ้นต่อหรือจะยุบค่ะ ตรงนี้ค่ะ นะคะ เป็นจุดที่แม่น้องใช้มะนาวทาไว้นะคะ จะสังเกตว่าตัวของสิวที่จะขึ้นเนี่ยยุบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีขึ้นมานะ แต่ว่าสูตรนี้แม่น้องไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะใช้ได้สำหรับทุกสภาพผิวนะคะ น้องยอมรับว่าใช้มะนาวเนี่ยดีค่ะ แล้วก็หาได้ง่ายในครัวเรือนนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดจะใช้ส่วนผสมเพิ่มนอกจากน้ำมะนาวจะมีดินสอพอง หรือน้ำผึ้ง ก็ใช้ได้ค่ะว่าน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ดินสอพองเนี่ยจะช่วยลดเรื่องการอักเสบได้ค่ะ ลองดูนะคะ วันนี้แม่น้องก็มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืม ฝากกดติดตาม หรือ subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ติดตามชมในคลิปค่ะ ลดสิว ผิวใส